สวัสดีครับ มา น่าจะอีก part หน้าน่าจะ part สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยแหละ part หน้าก็คันนี้แหละ แต่วันนี้คันนี้ก่อน รัสเซีย ที อี พี เจ็ดสิบ ไม่รู้สิ ชื่อตรงกับของจริงหรือเปล่าไม่รู้ มา ต้องลองหน่อย ถ้านอกจากเติมแล้วก็ โอ้โห คงยากแหละ ไปลุยเลย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาถูกคันไหม เช็คก่อน โอเค อู้ห้าหมื่น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตัน โอ้ย กี่เมืองวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเมือง โอเค ไป ลุย เออ นี่ขี้เกียจ ดูโฆษณาเลยแล้วกัน ขี้เกียจขน นาน ถ้าอยากได้อรรถรสก็ลองขนดู กี่เคอรี่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด โอเค เร่งเลย ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนตกด้วย ลื่นแน่นอน โอเค เสียงเหมือนกับคันที่แล้ว ใช่เหมือน แต่มีคันหนึ่งไม่เหมือนอ่ะ เฮ้ย โอ้โห มันขึ้น โอ้ รถน้อยมากเลย ความเร็ว ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ก็ช้าอยู่ดี โอ้โห มารัวๆเลย อื้อหือ ลื่นแน่เลยถนน ใช้ทรายรัวๆเลย skill ก็ไม่ติด ได้ไหมน่าจะสุดนะ โอเค สุด สุดอยู่ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มันให้เราให้เราวิ่งหกสิบแต่เราไม่ เฮ้ย เฮ้ย stop เลย เดี๋ยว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  มันมี quest ร้อง อย่าพึ่งไหล ถอยไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลยสถานีถอยมาก่อน stop เลย อ่ะ อ่ะแวะซ่อมด้วย ทำภารกิจด้วย อีกสิบสามตัน เชื้อเพลิง อืม อื คันแรกกับ part สุดท้ายแล้วคันที่ระดับที่เก้า ถ้าไม่ซื้อนะ รถซื้ออะ ซิ่งเลย แต่เสียงรถไฟไม่ค่อยเหมือนนะ ไม่เหมือน แต่มีเสียงแต่คันเดียวที่ที่ต่าง ระดับที่ห้ามั้ง ห้าที่สี่จำไม่ได้ ต่างกับเพื่อนแล้ว โอเคมันบอกให้เราวิ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่ง speed ยังไม่ถึง อื้อหืออย่างเร็ว ใช่เหมือนกันทุกคันเลยแต่มีคันนึงไม่เหมือนอ่ะ ไม่รู้ระดับที่เท่าไหร่ นี่ก็ อ๋อสามหกเปอร์เซ็นต์ น่าจะไหว ไม่รู้ทรายหมดก่อนไหม โอเค ไส้กรองยังไม่ไปเพราะเพิ่งซ่อม น่าจะไหวแหละ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โห เนินขึ้นโคตรเยอะเลย เพราะว่ารถไฟเรามันโหดไป ก็เลยเพิ่มเนิน skill น่าจะเพิ่มสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันติดดีขึ้น ติดยาก ยากเกิน วิ่งรอบนึงก็ติดอยู่สองทีไม่เกินนี่หรอก ฟุกก็สี่ที ใส่กองไปอีกแล้ว เพิ่งผ่านมาสองสถานีเอง ใส่กองเต็มแค่ไหนก็ไป มันเปลี่ยนไม่ได้อะ มี skill ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ขนาดขีดเกือบแม็ก อือฮึลดความร้อนหน่อย ไม่เกิน เนินขึ้น แต่ไม่รู้ว่ารถไฟเติมต่างกับรถไฟที่เขาให้ไหม แต่เติมไหมไม่เติม เล่นถึงขั้นขั้นที่เก้าก็พอแล้ว หาเล่นเกมอื่นดีกว่า อืมไปไกลอยู่เนี่ยล้อยังไม่เสียเออเสียละ ถึงลง ถึงถึงสถานีนึงค่อยซ่อม อืมความเร็วรถแน่นอน ล้อหลังไปแล้ว ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ฝนตกแทบทุก part เลย แรกๆไม่ตก ตกหลังๆ อืม skill ติด แต่ก็ไม่ช่วยอะไร ติดแล้วไม่ช่วย อีกสถานีหนึ่งแล้วกัน น่าจะไหวอยู่ สายน่าจะพอ ใช่ ต้องลองทดสอบให้มันสุด ให้มันจอดรถลากไปเลย ลดความเร็วไป ให้มันสุดทาง เฮ้ย ความร้อน เปลืองน้ำเลย ดูดีไหวไหม อีกทางนี้นึง สายน่าจะพออยู่เลย เขาน่าจะเขาน่าจะ เขาน่าจะเอามาจากของจริงอะแหละ รถไฟพวกนี้ เอามาจากของจริงอยู่แล้ว อือฮึ ไหวไหม โอ้ไปแล้วสองล้อ เกือบหนึ่งสองสามสี่ห้า เกือบเข้าที่ห้าสถานีที่ห้า ไปสองล้อแล้ว อืมเนินขึ้นเนินลงอย่างเยอะเลย ตอนแรกๆมีน้อยมากไอ้ขั้นที่หนึ่งอ่ะ อือหื ไปอีกแล้วทราย ไหวไหม ไหวไหมไหวไหมดูสิ เออทรายหมด จบแล้ว ใกล้ถึงเวลาจอดแล้วโอ้ไปสามล้อพอดีเลย อือหือ แต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าเขาเสียนี่เขาจอดซ่อมเลยหรือเปล่า ของจริงนะ อืม โหเครื่องก็ไป โอเค เร่งสุดไปเลย เอาละไม่ซ่อมแล้ว จัดไปสุดทาง ดูซิไหวไหมอีกสี่สถานีเอง เมื่อกี้ห้าสถานียังไหวเลย เสียสามล้อ รถไฟก็สวยดีแต่งรถไฟได้นะแต่งควันแต่งอะไรได้ แต่ไม่รู้รถเติมมันจะโกงแค่ไหนไง ความเร็วมันตันแค่ร้อยยี่สิบเอง อืมรถรัวๆเลย อีกสามสถานี ลดความร้อนไปก่อน เปิดไฟ อื้อหือ เครื่องแรงกว่านิดนึง นิดนึงจริงๆ ถ้าไม่ คันเติมน่าจะแรงกว่ามั้ง ของเติมอ่ะ เนินขึ้นโคตรบ่อยเลย ไกลแล้ว สามสิบ ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง มาอีกแล้ว ไหวไหม โห กว่าจะติด สุดๆไปเลย กว่าจะติด skill เหลือครึ่งหนึ่งเอาไหวไหม ทรายเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ไม่ต้องดูน้ำมาดูทรายพอ ดูทรายดูล้อ ไส้กรอง ไส้กรองก็ไม่เปลี่ยนให้ที สิบเปอร์เซ็นต์ ควันดำมาเลย ประหยัดทรายก่อน เดี๋ยวทรายหมด เฮ้ย เครื่อง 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 เดี๋ยว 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 แย่แล้ว มาอีก มาแบบนี้อีกแล้ว จุดผานทราย ไปแล้วหนึ่งล้อ หายไปแล้วหนึ่งล้อ โอ้โห ขึ้นช้าจังวะ ยังเนินขึ้นอยู่เลย เข้าสถานีแล้ว เริ่มถึงปลายทาง น่าจะมีป้ายเขียนด้วยว่าเมืองไหนเมืองไหนเสียดายอยู่เกมนี้ ทำรถไฟมาดีนะแต่ทำเมืองไม่ค่อยดี เสียอย่างเดียวเลย แต่เพลินก็พอเล่นได้แหละ ไม่ได้ว่าอะไร เล่นยาวเล่นสนุกสนุกไป ถ้าไม่ซื้อลบโฆษณาก็ตอนเวลาเล่นก็ขึ้นรัวๆ ซื้อลบโฆษณาก็หกสิบเจ็ดบาทมั้ง ก็เหมือนเล่นเกม Steam แบบสนับสนุนผู้ผู้พัฒนาเกม จะเล่นฟรีก็ได้ถ้ามันรำคาญโฆษณาแค่นั้นแหละ ส่วนมากเกมมันเด้งขึ้นไงเกมแบบพวก simulator เด้งขึ้นถ้าไม่ใช่เกมซื้อ ซื้อเกมเล่นยังไม่ขึ้นหรอก เออลืมเปิดไฟล์ โอ้แย่แล้ว เรากำลังจะจอด โอ้โห มันขึ้นมาไม่สุดทรายหมด เออเนินลงแล้ว จะจอดนิ่งนะ นิ่งจบเลยนะ เออ โอ้โหขนาดรถร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงยังไม่ไหวเลย อือหือ ถ้านิ่งก็จบเลย เผลอแป๊บเดียวลืมกดทรายเลย ล้อไปสองล้อ อือหือ เนินสุดท้าย เนินสุดท้าย จะขึ้นไหม จะขึ้นหรือจะเจ๊ง นิ่งจบนะ ไม่ หยุดเลย จบกัน โอ้โหพันห้าเลย ไปไปไปมามามาพันห้าพันห้ายอมจ่าย จบเลยทีนี้ นี่รถนี่โกงสุดแล้วคันเนี้ย ขบวนหัวเดียวยกได้เป็นสิบขบวนอ่ะ โคตรโกงเลย อะไรเนี่ย เอ็ม สอง ทู เค หกหกสอง เอ๊ะมันไม่เหมือนกันว่าข้างหลังอ่ะ ไม่รู้ดิเขาเรียกหมายเลขอะไร เดี๋ยวลองไป search ดูอยู่ เนี่ยแหละโกงสุดแล้วคันเนี้ย โอ้แดงสามล้อเลย โอ้เสียดายใกล้ถึงนิดเดียวเองโค้งเดียว ไป เจอกัน part หน้าเลย เจ็บลึกเลยเมื่อกี้นี้ ปกติโอเค bye